ถูกต้องไหมคะ โอเค แกเป็นอะไรจับหน้าอกเนี่ย แล้วทำไมเดินเป็นอย่างนี้
น่ารักเลยนะ น่ารัก
สรุปว่าทีมไหม อ้าวงั้นเราลงความเห็นให้ทีมทำโรคอะไรหนึ่งโรคที่รอบห้อง
โรคตับ
โรคตับ
มาเลยครับ
อ้าวให้จังหวะแล้วอ้าวตับ
ไม่ได้เฮ้ย ไม่ผ่านไม่ผ่าน
เอาพี่โอ๊ตนะครับ พี่โอ๊ตนะครับขอตับระยะสุดท้ายตับแรงๆอ่ะตับระยะสุดท้ายตับแรงๆไม่แรงกว่านั้นตับระยะสุดท้าย
นี่เรียนแดนซ์มานี่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอลูก
ครับผมเต้นแบบฮิปฮอปได้ครับ
โอ้โห เอาไหนใครทำท่าตับให้น้องดูหน่อย เร็ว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 เอาตับ เอาไปรอบห้อง เอาแล้วไปใช้จังหวะ
ตับตับตับ ตับตับตับ ตับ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  ตับตับตับ ตับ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  ต้องทำคนหมดเลยครับเนี่ย ตับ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 ตับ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  ตับตับตับ
ขนาดทำท่าให้ก๊อฟยังยากเลยเนี่ยยังทำเพี้ยน
ตับ ตับตับตับ
โอเค